มันเป็นเกมการเมืองมันเป็นเกมของอำนาจ การที่จะทำงานไม่ใช่ประเทศไทยประเทศเดียว
ครับ
ประเทศอื่นก็เหมือนกันนะครับเพราะมันเป็นเรื่องของการเมือง ดังนั้นประชาชนทั่วไปที่ดูในรายการเนชั่นนี้อยู่คมชัดลึกอยู่ก็อาจจะ
จะได้เข้าใจ
เอออาจจะเอ้ยมันทำไมมันเขี้ยวอย่างนี้โอ้มันทำไมมันอย่างนี้ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติผมถึงบอกไงคุณวราวิทย์ผมบอกคนหลายคนแล้วว่าคุณเป็นคุณต้องรู้นะว่าการเมืองเนี่ย มันไม่ได้สอนให้ใครเป็นคนดี การเมืองไม่เคยสอนให้ใครเป็นคนดีแต่การเมืองเนี่ยคุณต้องเลือกคนที่เลวน้อยที่สุด นะครับ
เหมือนระบอบประชาธิปไตยเป็นระบอบที่อย่างน้อยมันก็เลวน้อยที่สุด
เออ ต้องคือคือถ้าคุณจะไปเลือกเอาคนดีนะเพื่อจะไปอยู่การเมืองนะคุณหาลำบากครับ
ไม่มีอ่ะ เออ
พอคนที่เป็นของพรรคก้าวไกลเองเนี่ยที่ล้วนเข้ามาเป็นคนมือใหม่เป็นคนหนุ่มเป็นคนที่ไม่เคยอยู่ในสภาเป็นคนที่ไม่ได้รู้ดังนั้นก็ต้องให้กลุ่มคนต่างๆเหล่านี้เนี่ยในสภาเนี่ยที่จะเข้าไปในสภาได้เรียนรู้เพราะอะไรครับเพราะเข้าไปในสภาแล้วเนี่ยอาจจะได้รู้ว่าเอ้ยเข้าไปแล้วโอ้โห คนเขาเรียกจากคุณแป๊บเดียวพอทำบัตรปุ๊บท่านเลยจะขึ้นเครื่องบินก็ต้องนั่งอัปเกรดเป็น business ถูกไหมครับยังมีลูกน้องอ่ามีผู้เชี่ยวชาญเจ้าหน้าที่โอ้โหข้าราชการก็เกรงกลัวเพราะฉะนั้นลักษณะอย่างนี้มันจะเสียคน
มันจะกลืนกินคุณไปหรือเปล่ากับระบบการเมืองแบบนี้
ถูกไหมครับ
สุดท้ายคุณชูวิทย์ช่วงท้าย ที่คุยกันมาทั้งหมดเนี่ยให้คุณชูวิทย์บทสรุปในมุมมองของคุณชูวิทย์ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นตกลงใครจะเป็นรัฐบาลอาจจะไม่ต้องบอกว่านายกเป็นใครก็ได้เนี่ยนะมันจะพลิกยังไงตกลง
ไม่พลิกหรอกครับ
ก็คือ
เพราะว่าไอ้สองพรรคนี้มันรวมมันเกินครึ่งอยู่แล้ว
โอเค
มันสองร้อยเก้าสิบ
คุณชูวิทย์ยังไม่คิดสถานการณ์เลวร้ายที่สุดสำหรับก้าวไกลก็คือเพื่อไทยสลายขั้วไปจับกับอีกฝั่งหนึ่งไม่คิดว่าเพื่อไทยจะกล้าขนาดนั้น
ไม่กล้า ไม่กล้า
เพราะครั้งหน้านี่เลือกตั้งจบเลยนะเพื่อไทยทำอย่างนั้นนะ
มันจบอยู่แล้วครับ
แปลว่าเกมของเพื่อไทยที่ดีที่สุดขณะนี้คือ
ประคองให้ก้าวไกลไปก่อนไปจนสุดก่อน
แล้วจะเกิดอะไรก็ตามจากตำแหน่งนายกไม่ได้
จะว่าเขาไม่ได้
จังหวะนี้เพื่อไทยก็จะเสนอแคนดิเดตของตัวเองเพื่อให้ประเทศเดินต่อได้
ถูกต้อง ถูกต้อง
โดยที่ก้าวไกลเป็นพรรคร่วมรัฐบาล
ถูกต้องก็ต้องถามเขาด้วย
ว่าเขายอมไหม
อ่าถามไม่ใช่ถามว่าก้าวไกลยังจะร่วมรัฐบาลอยู่ไหม
ถ้าเขาไม่ได้เป็นนายก
เออใช่
แต่ด้านหนึ่งก็คือก้าวไกลก็ต้องมีตำแหน่งประธานสภาก่อนถ้ามีตำแหน่งประธานสภาเนี่ยยังไงรับประกันเขาเป็นพรรคร่วมแน่
คือ คือสองตำแหน่งนี้คู่กันอยู่ไง
ๆอืม
มันสัมพันธ์กันอยู่เพราะว่าถ้าถ้าในภาวะสถานการณ์อื่นเนี่ยอาจจะตัดออกได้แต่ในสถานการณ์นี้เนี่ยที่ตำแหน่งนายกเขายังไม่แน่เนี่ยเขาต้องยึดตรงนี้ไว้แล้วก็ผมเห็นว่าทั้งหมดแล้วเนี่ยเขาได้ทีมคนแก่ที่เขาได้ไปแบบเต็มๆเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นประธานสภาคุณไม่มีปัญหานี่
ครับ อันนี้มันจะอยู่ที่รายละเอียดในการต่อรองแล้ว
สมมุติว่ากันว่าผมเสนอคุณคุณเศรษฐาหลังจากที่คุณพิธาสมมุติว่าคุณพิธาไม่ได้แล้วเสนอคุณเศรษฐาขึ้นมาแล้วถ้าเป็นพรรคก้าวก้าวไกลเขามีแคนดิเดตนายกอยู่คนเดียว
เออ
เขาต้องเสียเปรียบคุณหรือเปล่าก็เป็นแคนดิเดตนายกคนเดียวเขาเสนอคนอื่นไม่ได้อยู่แล้วเมื่อเขาไม่มีพิธาเป็นเป็นแคนดิเดตนายก
ก็ต้องถัดไป
เขาก็ต้องเสนอ คนของพรรคเพื่อไทย
อืม
นี่คือเหตุผลชัดๆเลยว่าประธานสภามันต้องเป็นคนของพรรคก้าวไกล เสนอเพราะถ้าเกิดผมมีแคนดิเดตนายกคนเดียวถ้าพิธาไม่ได้
อืม
ประธานสภาจะเสนอชื่อคนอื่นได้ยังไงล่ะ
อืม
ก็ต้องกำชื่อของพรรคเพื่อไทยไป
อืม
พรรคเพื่อไทยมีทั้งสามคน
ใช่สลับกันได้เขารู้ไงเขารู้ไงว่ามันจะมีปัญหาแบบนี้เขาก็เลยเตรียมเอาไว้หลายคนอย่างที่เขาบอกเผื่อว่าโดนสอยโดนอะไรอ่ะไว้ตามกันต่อที่คุณชูวิทย์มาทำให้เราเห็นภาพชัดๆฟังดูอาจจะจิตตกแต่นี่คือโลกความจริง
เขาเขาเออใช่ใช่ใช่ เขานั่นแหละ ครับครับใช่ครับ
ของโลกของการเมืองนะครับ
ครับครับ